Ever day. Yo, whatever day. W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 hatever day, baby. Whatever day.
Whatever day.
Whatever day. Whatever day.
Welcome to whatever day นะครับ เป็น episode ที่เราแบบว่าชอบทำกับข้าวกันนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
ติดโควิด
ติด covid19 สิบเก้า
เราไม่ได้ติด
เราไม่ได้ติด
แต่เราแบบว่าใช้เวลาว่างทำให้ทำประโยชน์
เออแต่วันนี้จะเป็นเชฟดูดูดูนี่ อันนี้นี่นี่
เพิ่งสั่งหมวกมาจาก Shopee เลย ทันเวลาพอดีเป๊ะในการแบบ ถ่าย ไม่งั้นคงจะต้องใช้แบบถุงพลาสติก
ก็อันนี้คือสั่งมา
เพื่อการนี้
โดยเฉพาะ นี่เป็นเมนูของหวานใจจะทำไอ้ไอ้นี่นะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
อ่าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวทำไมต้องก๋วยเตี๋ยววะก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เหรอ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่ถูกภาษานะฮะก๋วยเตี๋ยวโอเคอ่ะเราจะทำก๋วยเตี๋ยวสูตรของอ่า
เออใช่ ไม่ใช่สูตรของจาก ยูทูป แต่ทำครั้งแรก
เออก็ไม่เคยทำนะเดี๋ยวดูที่จะมีอะไรบ้างนี่นี่คือ ingredient ยังไม่ได้เตรียมเลยนะอ่านี่โครงไก่นี่มีนะครับข้อไก่ปีกไก่เลือด
หัวไชเท้า
มีนี่ครับหัวไชเท้าฮะ
นี่นะเก็บต้นหอมผักชีขึ้นช่ายถ
อ่าต้นหอมผักชีนี่เตรียมของ
ั่วงอก
เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนแล้วกัน
ผักขาวแล้วก็เนี่ยค่ะมีโป้ยกั้กอบเชยเม็ดก๋วยจี้เหรอเอ้ยไม่ใช่เม็ดก๋วยจี้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ก๋วยจีไม่ก๋วยจีมันไม่
เขาเรียกอะไรนะ สีส้มๆอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะนั่นแหละแล้วก็พริกไทยนี่ก็คือแบบส่วนผสมต่างๆนะคะ
เออ เม็ดสีส้มๆอ่ะ
อืมพ่อค้าล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วสิ
โอ้โหมีดอ่ะใหญ่ไปเนาะมีดนี่กินกี่คนเนี่ยผักบุ้งเนี่ยอ๋อเผื่อกินแบบเกาเหลาด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ลดแป้งนิดนึงไงเพราะว่าเริ่มน้ำหนักเริ่มขึ้นเว้ยเพราะว่าไอ้จิมแม่งไม่ให้เราไปอ่ะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เอาน้ำแข็งน็อกใส่นี่แล้วก็มาปั่นกินครับไม่ใช่
ไม่อยากกินอาหารฝีมือคนอื่นก็เลยต้องทำกินเองนี่หัวไชเท้าไทยนะเราจะซื้อหัวไชเท้าญี่ปุ่นมาแต่ว่า
แล้วมันต่างกันยังไง
แพงเหลือเกิน <laughs> ต่างกันที่ราคาไหมคะ
หัวไชเท้านี่มันทำให้หวานใช่ป่ะ
มันจะหวานมาก ใช่ให้รสชาติของความหวานของผักอะ
เออเออ
โดยที่แบบ ดีแต่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ
ยิ่งมีกระดูกไก่ด้วยนี่จะยิ่งหวาน
โครงไก่ใช่
อืมอันนี้เขาเรียกว่า cabbage นะครับ
นานมากกะหล่ำปี
ก็คารัมปี้คารัมปี้เราจะหั่นเป็นฝอยใช่ไหม
ต้มเอาหั่นครึ่งเดียวเอามาต้มเป็นน้ำซุปแค่นั้นแหละ That's it
หั่นครึ่งเดียว ครึ่งนี้นะ แค่นี้
yes
แล้วนี่ต้องต้มไปลงข้างล่างเลยเหรอ
ใช่เอาความหวานใช่เอาความหวานก่อนขั้นตอนแรกนะคะมาต้องเอาของทุกอย่างใส่ลงไปในนี้ตามหยาบๆพอ
อ๋อทั้งอันนี่นะ อยากหมายความว่า
หยาบๆแบบนี้ใส่เธออะหยาบๆ อย่า
อันนี้คืออะไรนะ
พริกไทยขาว
อันนี้คือพริกไทยขาว โอเค หยาบพอเปล่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะพอนะ
เออพอพอ
อ่ะหยาบประมาณนี้นะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวใส่ไปในนี้เลยใส่ไปในผ้าขาวบางแล้ว
เดี๋ยวก่อน จะให้ใส่อันนี้หรือจะให้ปอก
ให้ให้ปอกให้ล้างแล้วปอก
ปอก ไม่แล้วจะให้ใส่อันนี้ก่อน <laughs> จะให้ปอก
ให้ทำสองอย่างรวมกันดูวุ่นวายว่ะพี่เดย์
เออ ก็นั่นน่ะสิวุ่นวายมาก
รู้ว่าซื้อกินดีกว่า
อ่ะ อาหารไทยนี่ต้องบอกเลยนะ เครื่องมันเยอะมาก ผมถึงต้องบอกว่ามันทำยากมากอาหารไทย อ่ะ อันนี้อยู่นี่นะครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวกระเทียม
นี่เราใส่ซองอย่างนี้
กระเทียมปอกแล้วเดี๋ยวก็ใส่ในนี้ โอเค ใส่ไก่ไปแล้ว
นะฮะ
ใส่อันนี้หัวไชเท้ามันจะใส่หัวหอมไปด้วยนะคะเพื่อให้น้ำมันหวาน
อ๋อ
แล้วก็ใส่ผักกาดขาวอ่ะใส่อบเชยนะคะนี่
อบเชย อบเชยก็คือซินนามอนนะครับ
ใส่ไปสักสองสามอัน ใส่ข้างๆไปเพื่อให้มัน น้ำซุปเรามีกลิ่นหอมเราเอาแต่กลิ่นนะคะ เราไม่มีลูกกระวานนะคะเราก็เลยจะใส่เบลีฟแทนนะเบลีฟ
แทนกันได้เหรอ
แทนกันได้
กินอาหารอินเดียกลิ่นแบบอาหารอินเดียมาก
โป้ยกั้ก
คืออะไรนะ
โป้ยกั้ก
เป็นเหมือนดอกๆฮะ
อ่า
โป้ยกั้กนะขอดมเลยอืมหอมนะเนี่ย
เออ
เนาะ
โป้ยกั้กใส่ในนี้
เออ
เออ
โอเคอ่ะ
เก๋ากี้นี่เก๋ากี้
อันนี้ใส่ไปในถุงนี้ด้วยป่ะ
นั่นแหละแค่นี้ขั้นตอนแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ผ้าขาวบางลงไปนะคะอันนี้ผ้าขาวบางนี้แนะนำว่าใช้แล้วทิ้งเลยนะ นี่ประมาณนี้เอาน้ำมาค่ะ
อันนี้ต้องต้มกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงขึ้นไปนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะแต่น้ำซุปเนี่ย ยิ่งตุ๋นมันยิ่งอร่อยยิ่งนานยิ่งอร่อย
นี่นะ งั้นสามชั่วโมงไปเลย
โอ้ยหิวไม่ไหวหรอก ครั้งแรกในชีวิต ลองผิดลองถูกกันไปนะคะ คือจริงๆถ้าใครอยากได้สูตรอ่ะมันอยู่ใน ยูทูป คือเยอะมากแล้วหวานตามของช่องคนคนหนึ่งแล้วแบบรู้สึกว่าเราแบบเอ้ยเราไม่ได้ใส่อันนี้พอเราใส่ตามเขาเออมันอร่อยอ่ะซึ่งเพื่อนๆใน ยูทูป เนี่ยหลายๆคนก็แบบ ทำอาหารเก่งมากๆยอมรับอ่ะโอเคเปิดเตาค่ะ ว้าย เราไม่ต้องต้มไฟแรงมากนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะมันเดือดแล้วมันจะล้น ระหว่างเนี้ยใช่ป่ะเดี๋ยวมันจะมีพวกแบบว่าคราบไขมันหรือแบบคราบฟองเนี้ยเราก็ช้อนมันออก เพราะไม่งั้นนะคะมันจะท้องเสีย โอเคเดี๋ยวต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะรอให้น้ำมันเดือดได้ที่แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำกระเทียมดองหนึ่ง หนึ่งลูกแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วดำนะ โอเค แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะโอเคแค่นี้แหละคือถ้าใครชอบก็ใส่น้ำตาลได้ เอ่อแต่เรายังไม่ใส่เพราะว่าเราจะเอาความหวานของน้ำผักเนี่ยมาแทนน้ำตาลของนะเห็นไหมมันจะเป็นฟองละเราช้อนมันออกค่อยๆช้อนมันออกนะคะอืมเนี่ยต้มมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วเนี่ยอันเนี้ยอ่ะโอเคค่ะซีอิ๊วขาวนะคะใส่ไปประมาณสักแปดช้อนโต๊ะนี่ก็มันก็จะกะกะเอานะ
ซีอิ๊วขาว
yes โอเคอ่ะสมมติอันนี้เป็นสี่
โอ้ยเยอะแยะอย่างงี้
อ้าวน้ำมันเยอะต้องปรุงข้นไว้ก่อนเกลือสักหนึ่งหนึ่งช้อนชา
ใส่ระวังนะ อู้
อ่ะต่อไป
ใส่อะไร
ใส่น้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อนกระเทียมดองหวานใส่ไปหัวหนึ่งนะคะ
อ่า โอเค
เราเราไม่คนเยอะ
เราก็มีแค่สองคน
<laughs> กลัวมันจะเละก็
แล้วไม่ต้องปิดฝาเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ตุ๋นอย่างเงี้ยไปประมาณสองชั่วโมงได้
โอเค
ชิมแบบคร่าวๆดูซิรสชาติเป็นยังไงอร่อยไม่อร่อยหรอไม่อร่อยค่ะอะไร
ขาดเค็ม
เพราะว่ามันต้องปรุงให้รสเข้มข้นไว้ก่อนนะคะกลางอย่าไหม้นะ
มา
ก็ขั้นตอนนี้เราจะทำตุ๋นไก่นะคะ
นี่ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว
ใช่โอเคเอาน้ำตาลประมาณสักสามช้อนโต๊ะ
ตอนนี้ต้องคนฮะ
อืมอืมเคี่ยวเคี่ยว
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเยามีน้ำตาลโตนดใช่ปะมันเหมือนคาราเมลเลยอ่ะ
เออ
อ่ะน้ำตาลเริ่ม
ให้เคี่ยวอีกนิดนึง
น้ำตาลเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะต้องคอยคนถ้าสมมุติน้ำตาลมันไหม้นี่มันเออ
มันจะขม
เออ
ใส่นี่เลย
นี่เต็มนี่หมดเลยเหรอ
สิบนั่นประมาณสิบช้อนโต๊ะนะซีอิ๊วขาวใช่
นี่หมดเลยนี่นะ นี่ซีอิ๊วขาวแล้วก็คอยคนมันนะให้มันเข้ากันโอ้โหมันละลายไปเลยด้วยกัน
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ต้องรีบใส่ซีอิ๊วขาวเพราะว่ามันจะ
อ่า
มันจะไหม้
อ่าอ่าไปอย่างนี้นะ
วันนี้หวานใช้ปีกไก่กลางแล้วก็ข้อไก่ฝากสิคะ
อ่า เออนั่นแหละอ๋อเราก็นึกว่าอันนี้กับอันนี้ใส่พร้อมกันไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องตุ๋นแยกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำ
อ่า อ่ะ อ่ะโอเค
ให้พอแบบท่วมๆเอา
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเสร็จ
อืมเพราะเราแค่ตุ๋นไก่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเลือดใส่ทีหลัง
อ๋อโอเคแล้วนี่ตุ๋นไว้นานเท่าไหร่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะแต่อย่าตุ๋นนานนะเพราะพอไก่มันเปื่อย
โอเค อ่ะ
อ่ะต่อไปปุ๊บใส่โป้ยกั้กค่ะ
สองสามดอกขอสี่ดอกแล้วกันอบเชยสองแท่ง
สองแท่ง อือฮึ
หนึ่ง
พอโอเคใส่ใบกระวานสักสองชิ้น
สอง อืมหนึ่งสองพอปะ
อืมอืม
อ่ะพริกไทยนี่เหรอ
อืมประมาณสัก
เยอะไหม
ครึ่งช้อนโต๊ะพอพอโอเค
อ่าอ่า
แค่นี้แหละตุ๋นไก่
โอเคแค่นี้ก็เลยรอ
เสร็จ ใช่
ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
อันนี้สองชั่วโมง
เพื่อให้มันเข้าเนื้อ
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะแช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่คือเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวจันทบุรีชนิดพิเศษ rice noodle โอเค เดี๋ยวเราต้องแช่ก่อน
แช่เส้นไว้เหมือนแบบเด็กๆเราชอบเล่นแบบ
ทำกับข้าว
เออลูกค้าเอาอะไรคะแบบเอาแบบใบไม้มาตำอะไร
ไม่ใช่เรา <laughs> ไม่ใช่เรา
พี่เดย์เราจะไปให้เพื่อนบ้านชิมด้วยแต่เราจะไม่บอกเขาว่าเราอะทำเอง ตุ๋นไปได้ประมาณแค่ยี่สิบนาทีเอง เดี๋ยวปุ๊บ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 เลย
โอเคเราต้มมาเท่าไหร่นะสี่สิบห้านาที
อืม
เราก็ต้องค่อยๆใส่เข้าไป
เลือดนี่ใส่ทีหลังสุด เอาไฟ
โอ้ยสีมันกำลังดีเลยนะเนี่ย
ไฟเขาเรียกนะ พอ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 ก่อน
อ่าโอเค
อย่าให้เละนะอย่าคนมากให้เลือดมันสุกให้เลือดโดนน้ำ
อืมอืม
เวลาปรุงเนี่ยเราจะต้องให้รสชาติเข้มข้นไว้เพราะมันจะซึมปุ๊บไก่ก็จะอร่อยพอดี
ข้อไก่
ทิ้งไว้อีกประมาณสักยี่สิบนาที
อ่ะ
สิบห้านาทีได้อันนู้นก็ใกล้ละเสร็จพอดีกัน
อันนี้อ่ะ โอ้ยขอชิมหน่อยได้ป่ะ
อืม
อืมอย่างที่ชอบเลยแม่ อย่างที่ชอบเลย
จริงเอาจริงๆเอาจริง
เออเออจริงจริงมากเออชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ชมเว้ย เออ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถ้าตุ๋นไก่เสร็จแล้วแล้วก็เลือดเสร็จแล้วเอามาดูค่ะมาดูตอนนี้ไก่กับเลือดนะคะตุ๋นได้ที่แล้วประมาณครบประมาณหนึ่งชั่วโมงพอดีอย่าอย่าอย่าให้มันเละไปมากนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้เราชิมรสชาติมันเข้มข้นใช่ปะ
หิวแล้ว
เพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อไก่เห็นไหมเนี่ยว่าแบบโอเคแล้ว
เออเออเอออ่าเดี๋ยวดูซุปซิ
โอเคเสร็จปุ๊บปิดไฟ ปิดไฟเลยเดี๋ยวเละ
โอ้ว้าว
น้ำซุปก็ประมาณเคี่ยวไปประมาณ
น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม
สองชั่วโมงแล้ว คือเราก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารนะเนาะ
กัน
เราลวกเส้นคือหม้อที่ลวกเนี่ยมาดูหม้อหม้อเป็นอย่างหม้ออย่างงี้ แล้วดู
หม้อหม้อมันต้องใหญ่กว่านี้เปล่า
เออแล้วดูกระบวยแม่งแบบใหญ่มาก โอเคค่ะ
วันนี้มีความสำเร็จของเรา
อืมจ้ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือเดี๋ยวจะลวกเส้นอ่ะ
ช่วย เอากำมือหนึ่ง
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยในชีวิตที่ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลวกเส้นเอง
เออนั่นแหละ
มันต้องทีเดียวป่ะนี่ผักนี่เป็นจานของคุณ
เด
เดย์หรือนายเนเมียวตันอันอนาถมากเลยอ่ะดู ดูดิ โอ้ตาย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 ต้องทะแยงปะเนี่ย หม้อก็ไม่มีสงสารมากเลยอ่ะ จบนี้ไปคงจะต้องซื้อหม้อตายแล้วพี่เดย์อายเขาไหมเนี่ย กูเอ้ยอ่ะเขย่าไปลูก
ไม่เป็นไรขยับไปนิดหน่อย
คือหม้อเรามีแค่นี้จริงๆ
เออพอแล้วลูกพอแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ผักก็ยังไม่นิ่มเลย
ต้องนิ่มมากหรอก
ขอลองสาวตะเกียบ เพราะว่าเราไม่รู้อะเส้นยังไม่เดือดเลย อีกนิดนึง ได้ยังอะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เออนั่นแหละ เป็นแม่คาย
อืม เสร็จปุ๊บ ไก่ค่ะไก่ อืม
โหน่ากินมากเลยอ่ะที่รัก เนี่ยดูดีมากเลยอ่ะอืม
ทีนี้ก็น้ำซุปนะคะโอ้
เอาหัวไชเท้าด้วย เออนั่นแหละ เฮ้ยกำลังสวย เออกำลังดีแล้วก็อะไรต่อ
นี่ค่ะ
ผักชีโรยหน้า
yes โอเค อ่ะ
โอเค นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนของน้ำหวานนะ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะเป็น Family เดียวกันก็กด subscribe ด้วยแล้วก็กดกริ่งดิ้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 งนะครับ เดี๋ยวกูจะกินละ น้ำลายไหลอะพูดไม่ต้องปรุงก่อน
ไม่ปรุงหน่อยเหรอ
เฮ้ย ไม่ต้องปรุงก่อนสิ ต้องไม่ปรุงก่อนเออ
เออเออไป โอเค บ๊ายบาย อ่ะมานี่นี่
อร่อยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ